สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้าวันนี้มายั่วยั่ว ก๋วยจั๊บนะจ้าล้นชามเลยจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ก๋วยจั๊บยั่วยั่วเลยจ้า ที่ร้านเจ๊ต้อมนะจ้าเจ๊ต้อมก๋วยจั๊บน้ำข้น ก๋วยจั๊บน้ำข้น อยู่แถวศาลจังหวัดสีคิ้วนะจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ไปอุดหนุนกันได้นะจ้า อร่อยเวอร์ มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะจ้าเครื่องเน้นๆล้นชามเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า มาอร่อยอร่อยด้วยกันจ้ายั่วๆเครื่องเน้นๆชามนี้ห้าสิบบาทนะจ้าแม่ค้าใจดี ให้เต็มถ้วยเลย ร้อนๆจ้าร้อนๆก๋วยจั๊บน้ำข้นนะจ้าร้อนๆเลยจ้า ร้านเจ๊ต้อมนะจ้าเจ้าเก่าอำเภอสีคิ้ว เครื่องเน้นๆให้เต็มถ้วยเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า เครื่องเน้นๆเลยจ้าปรุงรสจัดๆเลยนะจ้านะจ้า ยั่วๆ ปรุงเสร็จแล้วเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋ารสจัดๆไปเลย ยั่วๆไปเลยจ้า ยั่วๆไปเลยจ้าปรุงรสจัดๆแซ่บๆเลยนะจ้าก๋วยจั๊บน้ำข้นนะจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ยั่วๆเลย มาอร่อยด้วยกันนะจ้าร้อนๆเลยจ้า ปรุงเสร็จแล้วเรามาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะนี่ แม่ค้าใจดี ชามนี้ห้าสิบบาทนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าพิเศษห้าสิบบาท ให้ล้นชามเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าร้อนๆ ร้อนๆเลยจ้านี่ยั่วๆยั่วๆตักยั่วๆจ้า มาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า ก๋วยจั๊บน้ำข้นจ้า ร้อนๆเลยจ้ะ ร้อนๆเลยยั่วๆจ้า ปรุงรสจัดๆเลยจ้า น้ำลายแตก ร้อนๆเลยนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้า ถั่วงอกสด ยั่วๆยั่วๆตักยั่วๆตักยั่วๆจ้า ตักยั่วๆร้อนๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ร้อนๆเลยจ้า มาจ้ามาจ้ามาแซ่บๆด้วยกันนะจ้า แซ่บๆด้วยกันจ้าตักยั่วๆตักยั่วๆตักยั่วๆเลย จะชิมหมดไหมเนี่ย เครื่องล้นถ้วยล้นชามไปเลยเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า มาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ คนเสร็จแล้วเรามาลองมือชิมกันนะจ๊ะ น้ำลายแตก แซ่บมาก อร่อยเลยจ้า อืม ตับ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  เรามาชิมตับกันนะจ๊ะ อืม ก๋วยจั๊บน้ำข้น อร่อยมาก ร้านเจ๊ต้อมนะจ๊ะแถวศาลจังหวัดสีคิ้วนะจ๊ะ ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว